สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้ทำ pick a card มานานมากแล้วนะคะ สักพักหนึ่งใหญ่ๆแล้ว วันนี้ก็เลยจะมาทำ pick a card ให้นะคะ ตุ๊กจะใช้ไพ่แค่กองเดียวนะ แต่ว่าเราจะเปิดเป็นเรื่องราวให้กับทุกคนนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงรู้นะ แล้วคงอยากรู้ความรู้สึกของคนที่เรากำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะคะ เราจะมาพูดเรื่องของการส่องความคิดของเขาตอนนี้ค่ะ จริงๆการส่องความคิดเนี่ย ตุ๊กมองว่าเล่นได้หลายแบบนะ จะเล่นส่องความคิดของเพื่อนเราส่องความคิดของ แฟนส่องความคิดของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือใครก็ได้นะคะ แต่ตุ๊กจะพูดโดยรวมในเรื่องราวของความรักแล้วกันเนาะ หรือความรู้สึกของคนนั้นนะคะ ที่เขามีต่อเรานะคะ เริ่มตั้งแต่กองหนึ่ง กองสอง กองสาม แล้วก็กองสี่นะคะ กับหัวข้อที่ว่าส่องความคิดของเขาตอนนี้ค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาเริ่มกันที่กองแรกนะคะ สำหรับกองแรกนะคะ ถ้าเกิดสมมุติคุณกำลังนึกถึงใครบางคนที่ตอนนี้เขาเงียบไป หายไป คนคนนี้เนี่ยเห็นได้ชัดว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่างในเรื่องของความรู้สึกของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์ณตอนนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน คนคุย เป็นแฟน หรือเป็นอะไรก็ตาม เขารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้น หรือวันนี้มันจะมาถึงนะคะ ไพ่เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ หรืออยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้น หรือในความรู้สึกของเขาคือ ถ้าคุณคือรักครั้งใหม่ของเขา หมายถึงเขาไม่อยากให้มันซ้ำรอยความรักครั้งเก่า ไพ่ของเขาเนี่ย ในบางครั้งเขาแอบมองว่าตัวเขาเองก็เป็นคนเห็นแก่ตัวเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาเองอ่ะมักจะเป็นคนที่ทำให้ ปัญหามันเกิดขึ้นเสมอ สุดท้ายแล้วอ่ะเขาเหมือนตัวเขาเองคิดว่าเขาเหมาะที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าหรือเปล่า เขายังไม่พร้อมจะมีใครหรือเปล่า หรือเขายังไม่สามารถดูแลใครได้ไหม จริงๆไพ่ของคนคนนี้ค่ะ เขารู้ตัวดีนะว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันคืออะไร เขาอยากจะแก้ไขตัวของเขาเอง มันเป็นเรื่องของกองนี้มันเป็นเรื่องของคนที่ เขาคิดว่านิสัยของเขาอาจจะเข้ากับคนอื่นไม่ได้ หรืออาจจะเข้ากับคนที่กำลังจะมาเป็นแฟนเขาในอนาคต หรือเป็นแฟนปัจจุบันอยู่ณตอนนี้คงยังไม่ได้ดี เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีความเห็นแก่ตัวมาก จนบางครั้งเนี่ยทำให้คุณหรือทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึกเสียใจ คนคนนี้มีความกังวลนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกแฮปปี้กับตัวเองสักเท่าไหร่ อย่างนั้นตุ๊กขอดูเนี่ยค่ะว่า เขาคิดยังไงกับคุณคะตอนนี้ เพราะว่าคุณมาส่องเขาแล้วอะ เรามาดูกันสิว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ อืม เขาเหมือนอยากคุยกับคุณเลยนะคะ อยากคุยกับคุณ อยากพูดดีๆกับคุณ อยาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขา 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 เขาตัด อยากจะตัดสินใจที่จะคุยกับคุณเลย แล้วก็อยากจะพูดตรงๆเลยอะว่า ว่ายังไงดี ว่าพวกเราควรจะยังไงดี ถ้าเกิดอยู่ในความสัมพันธ์มันหมายถึง เราควรจะเป็นยังไงดี เราควรจะไปต่อยังไง หรืออะไรเงี้ย คือเขาอยากพูดกับคุณนะ เขามองว่าจริงๆแล้วอะการแสดงออกของเขาเนี่ยมันทำให้คุณได้รู้ เขามองว่าคุณเป็นคนฉลาดอะค่ะ ฉลาดที่รู้ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่หรืออะไรก็ตามนะคะ ความรู้สึกของเขาคือเขามองว่าคุณเป็นคนที่เข้าใจอะไรหลายๆสิ่ง แล้วก็เข้าใจในตัวเขา แล้วก็คุณเป็นคนที่พร้อมที่จะรอเขาที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เขาอะมีความรู้สึกว่าเขาอยากให้คุณตัดสินใจมาเลยว่าถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้คุณจะรับเขาได้ไหม คุณจะโอเคกับเขาไหมที่เขาเป็นแบบนี้นะคะเอ่อ อย่างนั้นสุดท้ายขอดูความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนหน่อย อ่ะ มาดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนกันนะคะ คือตุ๊กมองว่าจริงๆแล้วเนี่ย ไพ่เหมือนอยากจะบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย มันยังสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ มีชาวราศีพฤษภ ชาวราศีสิงห์นะคะ อยู่ในความสัมพันธ์ หรือจะเป็นใครก็ตาม แต่ว่าความสัมพันธ์นี้ไพ่บอกว่าเหมือนมันต้องเสี่ยงอะค่ะ คนที่ต้องเสี่ยงเนี่ย น่าจะเป็นตัวคุณนะคะ ไม่น่า ไม่น่าจะเป็น ไม่น่าจะเป็นเขา เพราะไพ่เขาเหมือนพยายามยื่นอะไรบางอย่างมา เพื่อให้คุณน่ะ ได้ ได้เสี่ยงอะค่ะ เอ่อ ได้เสี่ยงกับความสัมพันธ์นะตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นเพื่อนกันอยู่ มันหมายถึงว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนนิสัยแบบนี้ ฉันเป็นคนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ หรือฉันเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองอะ แกยังจะคบฉันอยู่ไหม หรือถ้าเป็นคนคุย เป็นแฟนกัน หรืออะไรก็ตามอะ มันมีนิสัยบางอย่างที่มันเปลี่ยนไม่ได้เนี่ย จะยังสามารถโอเคกับตัวเราได้ไหม แต่ไพ่ความสัมพันธ์เป็นไพ่ของตัวคุณเองนะคะ ที่จะพยายามอยู่ในความสัมพันธ์นี้ต่อไปให้ได้นะคะโดยที่เราจะอยู่แบบ เขาเรียกว่าอยู่แบบคนไม่มีตัวตน เราก็โอเคอะ ไพ่ของคุณเหมือนพยายามที่จะอดทนต่อความสัมพันธ์นะคะ แต่ไพ่ตัวเขาเองอะ ก็มองว่าคุณเป็นคนที่อดทนเหมือนกัน แล้วก็มองว่าคุณน่าจะเป็นอะไรที่ชอบเขาจริงๆอะ อืม เขารู้สึกได้นะคะ เออ มันไม่ค่อยออกในเรื่องของความสัมพันธ์เลยอะ มันเหมือนเป็นไพ่กองเนี้ยมันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่ กำลัง prepare ทำอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นะคะ คือความสัมพันธ์มันเหมือนมันมันกำลังจะไปต่อแล้วมันจะไปต่อได้ดีนะ แต่ไพ่มันเป็นไพ่ในเรื่องของอนาคตอะค่ะ ที่กว่าเราที่จะสำเร็จมันมีไพ่สามไม้เท้าขึ้นมา มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราจะสมหวังในความรักในกองนี้ แต่ว่ามันยังไม่ใช่ตอนนี้เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่กำลังมาส่องความรู้สึกของคนกองนี้อยู่เนี่ย ของคนที่คุณนึกถึงกองนี้อยู่อะ ตุกคิดว่ามันเป็นอะไรที่ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะเพื่อเรา แต่เขาเหมือนอยากจะให้เราอะทนอยู่กับเขาที่เป็นแบบนี้มากกว่า คือถ้าเกิดคุณทนได้เขาก็เออตบมือให้คุณแล้วก็รักคุณมากๆ แต่ถ้าเกิดคุณทนไม่ได้เขาก็โอเคที่จะแบบ บอกให้คุณแบบว่าให้คุณตัดสินใจเลยว่าคุณจะยังไง คุณจะออกไปจากความสัมพันธ์ก็ได้นะ คุณจะทิ้งเขาก็ได้นะ หรืออะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่มันเหมือนเหมือนจะดีนะ ที่เขาเป็นคนให้เราตัดสินใจ แต่มันไม่ดีตรงที่ว่าเขาไม่ปรับเปลี่ยนเพื่อตัวเราไงคะ เพราะฉะนั้นกองนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มาต่อกันที่กองที่สองนะคะ กองที่สองเนี่ย เห็นชัดๆเลยเนี่ยมันเป็นกองของปัญหานะคะ มันอาจจะมีเรื่องราวของการบล็อกกันเกิดขึ้น ความรู้สึกของเขาสองความคิดของเขาตอนนี้ เราพูดในฐานะที่คุณเป็นฝ่ายบล็อกเขาก่อนละกันนะ ตุกว่ามันมีเรื่องราวของการที่เมื่อไหร่จะปลดบล็อก ความคิดของเขาคือเมื่อไหร่จะปลดบล็อก เมื่อไหร่เรื่องราวตรงนี้มันจะผ่านไปสักที อยากให้มีการกลับมา อยากจะขอพูดคุยกันอีกครั้ง มีไพ่ของชาวราศีมีนนะคะ มีเรื่องของการรออะไรบางอย่างเพื่อแก้ไข รอการเริ่มต้นใหม่ รู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่นะคะเอ่อถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้เป็นเราที่ที่เป็นฝ่ายบอกเขาแต่เป็นเขาเนี่ยมันหมายถึงมันไม่ได้หมายถึงคนคนนี้ move on นะคะแต่หมายถึงคนคนนี้อยากจะเคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นเขารู้สึกไม่ดีเขารู้สึกเสียใจไม่ว่าจะเสียใจกับตัวเขาเองเสียใจในเรื่องปัญหาที่มีกับคุณหรือเสียใจกับอะไรก็ตามแต่เขาแค่รู้สึกเสียใจแล้วอยากจะพยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อนะแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกว่าเหมือนเขายังไม่กล้าพอมันเป็นไพ่ของคนยังรู้สึกยังไม่กล้าพอยัง ยังไม่พร้อมที่จะ กลับไปสักเท่าไหร่แต่ว่า ถึงแม้ว่ายังไม่พร้อมคือเขาพูดว่ายังไม่กล้าสู้หน้ามากกว่ายังไม่กล้าที่จะพูดหรือยังไม่กล้าบางคนนี่อยู่ด้วยใกล้ๆกันอยู่ด้วยกันหรือบางคนอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเนี่ยมันหมายถึงไม่ค่อยกล้าสู้หน้ากับเขาสักเท่ากับเราสักเท่าไหร่นะคะในการพูดคุย เออบางคนถึงขนาดหลบหน้าหลีกหน้าแต่ว่าใจลึกๆเนี่ยอยากจะคุยอยากจะเคลียร์อยากจะแก้ไขปัญหานะคะแล้วก็อยากที่จะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ในที่นี้ก็มีหลายกรณีหมายถึงการเริ่มต้นใหม่แบบว่าเอ่อเปลี่ยนความสัมพันธ์จากแฟนมาเป็นเพื่อนหรือ จากเพื่อนมาเป็นแฟนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ว่าตุ๊กคิดว่าจากเพื่อนมาเป็นแฟนไม่น่าจะใช่แต่มันหมายถึงการกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือการได้คุยกันดีเหมือนเดิมอะค่ะเหมือนเหมือนอยากจะคุยเพื่อที่อยากจะให้ความสัมพันธ์เราเหมือนเดิมอยากจะเฮฮาหรืออยากจะมีความสุขกันเหมือนเดิมแต่ว่าตอนนี้แค่ยังไม่กล้าสู้หน้าเท่านั้นเองนะคะ อย่างนั้น ขอดูความคิดที่เขามีต่อคุณเนี่ยค่ะ ความคิดที่เขามีต่อคุณใบแรกได้สิบไม้เท้า สี่เหรียญ อืมมีแต่เรื่องราวของการอยากคุยอยากเจอค่ะไพ่มีชาวราศีกรกฎนะคะหรือจะเป็นใครก็ได้อยากคุยอยากเจออยากพบอยากเดินทางมาหาอยากเข้าหาอยากเข้าใส่แต่ว่ายัง ไม่กล้าพอบางทีหมายอาจจะทำเรื่องอะไรผิดมาก็ได้นะคะเลยไม่กล้าสู้หน้าสักเท่าไหร่เพราะดูจากไพ่กองนี้ถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณแล้วรู้สึกยังไงนี่คือคนที่อยากใกล้ใกล้อยากเข้าใกล้อยากชิดแล้วก็รู้สึก นึกถึงอดีตความผูกพันในอดีตนึกถึงเรื่องดีๆในอดีตแล้วรู้สึกเสียดายรู้สึกเสียความรู้สึกแล้วก็รู้สึกอะไรบางอย่างที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นแบบนี้ไพ่ของคนคนนี้มีความเสียดายแล้วก็มีความรู้สึกเสียใจแล้วก็มีความรู้สึกทุกข์ใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากจะเข้าหาคุณมากๆแล้วก็อยากจะคุยกับคุณมากๆนะคะอยากจะเคลียร์ปัญหาต่างๆอะถ้าพูดง่ายๆนะอย่างนั้นเรามาดูกันว่า แล้วความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อ่ะ มันจะเป็นยังไงต่อ ไพ่เป็นแฮงแมนนะคะ มีเจ็ดเหรียญ The Empress ตุ๊กคิดว่ามีแต่คุณที่ที่ รออะแล้วก็คงมีแต่คุณที่ โอเคไม่เป็นไรไม่มาเคลียร์ไม่เป็นไรหรือแบบว่ามีความรู้สึกว่าสามารถที่จะปล่อยผ่านความสัมพันธ์นี้ไปได้อะเออพอไพ่เนี่ยมันออกมาค่อนข้างที่จะชัดเดี๋ยวขอตุ๊กดูอีกนิดนึงนะคะ อืมสำหรับคุณมันอาจจะจบแล้วจริงๆก็ได้ค่ะ สำหรับคุณมันอาจจะจบแล้วจริงๆก็ได้หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะแต่ตุ๊กคิดว่าไม่น่าจะเป็นเขามันน่าจะเป็นคุณก็ได้ค่ะที่รู้สึกว่าถ้าเกิดมันไม่มีการเคลียร์หรือการเข้ามาทำอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยตุ๊กคิดว่าตัวคุณเองน่าพร้อมที่จะจบที่จะ ที่จะจบปัญหานี้ไปเลยถึงแม้มันจะไม่ได้รับการ เอ่อแก้ไขหรืออะไรก็ตามหรือไม่ได้รับการเคลียร์ก็ตามเนี่ยมันก็ไม่เอาแล้วไม่ไม่ทนแล้วนะคะไพ่ของคุณคือยิ่งคุณคุยกับคนบางคนหรือ คบกับคนที่มามาหายหายเนี่ย คุณจะยิ่งรู้สึกว่าเออ คนคนนี้ไม่น่าจะเสี่ยงด้วยไม่น่าจะไปต่อด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ตุ๊กคิดว่าคนที่มีจิตใจที่มันสงบมากกว่ากันเนี่ยน่าจะเป็นคุณนะคะคุณมาส่องเขาเพื่ออยากรู้ว่าเขาคิดยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณน่าจะ เขาเรียกว่าอยู่ในปัญหาได้ดีกว่าตัวเขาอ่ะเขาอาจจะดูเงียบๆแต่จริงๆแล้วภายในมันร้อนรนมากๆแต่สำหรับคุณเองเนี่ยคุณเหมือนกับว่าอยากจะเคลียร์ตรงนี้ให้มันจบๆแต่ว่าถ้าเกิดไม่เคลียร์คุณก็จะไปต่อแล้วนะคุณแค่รู้สึกสงสัยอะแต่ไพ่มันเป็นไพ่ของคนที่ตุกรู้สึกว่าพร้อมที่จะจบปัญหาตรงนี้แล้วแล้วก็เออถ้าเกิดสมมุติไม่ได้รับคำตอบหรือไม่ได้รับคำพูดอะไรที่ เราอยากรู้แล้วอะก็คือเราไปก็ได้เราไม่อยู่ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของคนกองที่มาต่อกันที่กองที่สามนะคะสำหรับคนกองที่สามเนี่ยถามว่าความคิดของเขาตอนนี้คิดยังไงตุกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะทำอะไรแบบ play safe นะคือตุกคิดว่าเขาจะเลือกทางเลือกอะไรก็ตามที่มันทำให้เขาอะรู้สึกมีความสุขมากกว่าจริงๆแล้วคนคนนี้เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเสี่ยงสักเท่าไหร่ถ้า ไม่รู้แน่ชัดว่า หนทางข้างหน้ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดพูดในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วอะตุ๊กคิดว่าเขาก็เป็นคนที่คิดเยอะพอสมควรแต่ว่าเขาจะไม่เสี่ยงกับอะไรก็ตามที่ไม่ได้รับการ confirm ว่ามันดีจริงๆอะค่ะสมมุติถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาไม่ว่าจะเป็นแฟนเป็นคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรืออะไรก็ตามหรือเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรก็ตามนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีปัญหากันหรือทะเลาะกันในความห่วงของเขาคือ ตุ๊กคิดว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ง้อค่ะคือเขาจะไม่ง้อเขาจะอยู่เฉยๆ ต่อให้เขาทำผิดหรือคุณทำผิดก็ตามแต่เขาจะไม่มีการง้อกันเกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติคุณเป็นฝ่ายเข้าไปง้อเขาจะให้อภัยคุณอย่างรวดเร็วมากๆเพราะนั่นเขารู้ว่าเฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าคุณรู้สึกผิดด้วยตัวคุณเองจริงๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นตัวเขาเองเขาจะไม่ทำคนคนนี้จะรู้สึกว่าไม่อยากจะเสียหน้าไพ่ของเขาเป็นคนที่ ตุกคิดว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนแข็งแข็งหรือเป็นคนดื้อค่ะเป็นคนหัวดื้อพอสมควรเลยเห็นชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภชาวราศีกรกฎนะคะหรือใครก็ได้แต่ว่ามันมีนิสัยความเป็นเด็กของตัวเขาอะค่ะเป็นคนที่ในบางครั้งก็ไม่ไม่ได้กล้าได้กล้าเสียไม่ได้กล้าเสี่ยงอะไรสักขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ มีปัญหากับคนคนนี้หรืออยากจะรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่อะตุ๊กบอกเลยนะว่าคนคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่านพอสมควรแต่ว่าในความฟุ้งซ่านของเขามันก็จะมีความเก๊กความอีโก้ของตัวเองอยู่ค่อนข้างเยอะอะค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเขาจะทำอะไรก็ตามอะตุ๊กคิดว่าถ้าเกิดสมมุติมัน มันไม่แย่จนแบบไม่ทำให้ชีวิตเขาแย่ขนาดนั้นจริงๆอ่ะ มันจะไม่มีการที่เขาจะเป็นคนเอ่ยพูดหรือเอ่ยอะไรก่อนนะคะ เขาจะแค่อยู่เฉยๆกับปัญหา แค่มองดูว่าแต่ละคนเนี่ยจะทำยังไง ถ้าสมมติคุณเป็นแฟนกันแล้วเขาทะเลาะกับคุณเนี่ย เอ่อ ต่อให้เขาเป็นคนผิดอ่ะ เขาก็จะแค่มองดูว่าคุณจะทำยังไงต่อนะคะ หรือถ้าเกิดสมมติทะเลาะกันหนักๆมากๆอะไรเงี้ย แล้วคุณรู้สึกว่าเขาไม่ง้อเลยอ่ะ เขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆ รอคุณมาพูดกับเขาเองเหมือนมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเขาถึงจะพูดกับคุณเนี่ย ตุ๊กคิดว่าเขาเป็นคนที่พยายาม save ตัวเองนะคะ พยายาม save ตัวเอง แล้วก็มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยอ่ะ เพราะว่า เขากลัวว่าเขาจะผิดไปมากกว่านี้ คือถ้าเกิดเขาทำผิด หมายถึงเขาจะกลัวว่าเขาผิดไปมากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเขาไม่ผิด เขาก็กลัวว่าเขาจะกลายเป็นคนผิด เท่านั้นเองนะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า แล้วกับคุณเนี่ย แล้วกับคุณตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ กับตัวคุณเนี่ย เขาคิดอะไรกับตัวคุณ ไพ่เป็น The Moon นะคะ อย่างที่บอกเลยเห็นไหม เขารอค่ะ มีชาวราศีมีนนะ มีไพ่แปดเหรียญค่ะ คนคนนี้แอบส่องคุณนะ มีไพ่ชาวราศีมังกรนะคะ จริงๆตุกตุกว่าเขาแอบส่องคุณนะ แล้วก็แอบคิดไม่ดีอะแอบคิดไม่ดีกับคุณในที่นี้หมายถึง ไม่ใช่หมายถึงแบบ เออคิดร้ายกับคุณนะ ไม่ใช่นะ แต่หมายถึงคิดว่า คือมันเหมือนคนที่รู้สึกว่า เฮ้ย ทำไม ทำไมไม่มาง้อสักที ทำไมอยู่ได้วะ อะไรประมาณเนี้ย บางคนมีเรื่องของการหึงหวงกันเกิดขึ้นนะคะ สมมุติถ้าเกิดสมมุติว่าคุณทะเลาะกันอยู่ หรือคุณมีปัญหาอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย ถ้าคุณเป็นฝ่ายเริ่มก่อน เขาจะรู้สึกว่าการที่คุณเริ่มทะเลาะกับเขา เพราะว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะรู้ได้อะ คือตุ๊กคิดว่าเขากินปูนร้อนท้องด้วยประมาณหนึ่งนะคะ แต่ขอดูเพิ่มนิดนึงนะคะ ไพ่ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ มีไพ่ชาวราศีเมถุนค่ะ อืม มีเรื่องของการหึงหวงค่ะในอนาคต จริงๆคนคนนี้ไม่ได้อยากจะเสียคุณไปนะ ยังอยากอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณอยู่ แต่ว่าแค่รู้สึกกลัวจะเสียคุณไปให้กับใครบางคน เอ่อ ถ้าสมมุติตอนนี้เราเลิกกันไปแล้ว หรือเราเป็นแฟนเก่ากัน แล้วคุณกำลังจะมีแฟนใหม่หรือคุยกับใครอยู่ มันจะสังเกตได้ชัดเลยว่าเขาจะพูดไม่ดีถึงคนใหม่เลย หรือเขาจะทำอะไรไม่ดีเลยนะคะ ถ้าเกิด คุณกำลังดูความรู้สึกของเพื่อนคุณ ถ้าไม่ใช่แฟนเป็นเพื่อนคุณ มันหมายถึง ไม่อยากให้คุณมีเพื่อนใหม่อะ อยากให้คุณคบเขาอะ แล้วก็เป็นเพื่อนรักที่สุดนะคะ อันนี้เป็นไพ่ของความหึงหวงค่ะ แล้วก็มีความรักที่มีให้เนี่ยมันเยอะมาก แต่ว่าเยอะมากในแบบที่ตัวเองก็มีอีโก้ของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยอมใครเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนคนนี้จะเป็นคนที่หึงแรงนะ เอ่อถ้าเอาง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเป็นสามีภรรยากันอยู่ในเรื่องของการหย่าร้างอะ่ะตุ๊กคิดว่าเขาจะไม่เสียคุณไปง่ายๆนะคะเขาจะต้องทำอะไรบางอย่างที่แบบว่าถ้าคุณทำให้เขารู้สึกไม่ดีเขาก็จะทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเหมือนกันแต่สิ่งที่เขาทำไปอ่ะเขาจะบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเขารักนะคะ อย่างนั้นขอดูความสัมพันธ์หน่อยค่ะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันจะเป็นยังไงต่อ ไพ่เป็นแปดไม้เท้าค่ะ Queen of Wands มี The Empress บางคนคบกับชาวต่างชาติต่างภาษานะ คนราศีเมษหรือใครก็ได้เนี่ยเป็น แฟนชาวต่างชาติเนี่ยหรือใครก็ได้นะ เอ่อ มีชาวราศีกันด้วยนะคะ อืม ใบสุดท้าย มันเป็นเรื่องของการให้โอกาสหรืออยากจะให้โอกาสค่ะถ้าสมมุติว่าการทะเลาะกัน เป็นคุณที่เป็นคนทำผิด นั่นหมายถึงตรงจริงๆตัวเขาเองพร้อมที่จะให้โอกาสนะแต่เขาอยากลองใจว่าคุณจะง้อเขาได้ ได้เยอะสักแค่ไหนแล้วก็ทุ่มเทกับการง้อครั้งนี้สักแค่ไหนแต่ถ้าเกิดเป็นเขาที่เป็นฝ่ายทำผิด เขาก็พร้อมที่จะให้โอกาสคุณที่จะเข้าหาเขาเหมือนกันนะคะคนคนนี้ตุ๊กคิดว่าเขาไม่ยอมใครง่ายๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าเขาจะผิดหรือเขาจะถูกก็ตามเขาจะมองเขาจะทำให้เขาเป็นเป็นเรื่องที่ถูกต้องให้ได้ บางคนเนี่ยถ้าคบกันห่างไกลเนี่ยมันมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเนี่ยตัวเขาเองไม่ได้มีปัญหาตรงนี้นะคะแต่เขาพยายามที่จะหยิบปัญหาในเรื่องของระยะทางขึ้นมาเพื่อ มากบความผิดในเรื่องอื่นมากกว่านะคะความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงตุ๊กคิดว่ามันจะมีการได้พูดคุยซึ่งกันและกันแล้วถามว่าทิศทางมันจะดีขึ้นไหมตุ๊กคิดว่าทิศทางมันจะดีขึ้นแต่มันดีขึ้นในรูปแบบของคุณอาจจะต้องยอมเขาตามใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะเหมือนเขาพยายามที่จะบอกว่าเฮ้ยฉันหาทางออกให้เธอแล้วนะเนี่ยแหละคือทางออกที่ฉันนำเสนอเพราะฉะนั้นน่ะเธอตามตามฉันสิแล้วมันจะดีเองนะคะเป็นประมาณนี้มากกว่าความสัมพันธ์สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้เราผิดหรือเราถูกมันก็เป็นเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นฝ่ายที่จะต้องตามเขาค่ะ สำหรับกองสุดท้ายกองที่สี่นะคะกองนี้ความคิดของเขาเนี่ยคนคนนี้ที่คุณส่องอยู่อ่ะมันเป็นความคิดของคนที่พยายามที่จะ control ความสัมพันธ์หรือ control ชีวิตเนี่ยให้มันไปในทิศทางที่ถูกต้องถูกขนบธรรมเนียมถูกจารีตหรือถูกอะไรก็ตามที่สุด มีไพ่ของชาวราศีเมถุนชาวราศีสิงห์นะคะหรือเป็นใครก็ได้เอ่อแต่ไพ่ในที่นี้หมายถึงความรักจะต้องเป็นไปในทิศทางที่ระมัดระวังปลอดภัยแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ช้าๆได้พาเล่มงามคือถ้าคุณคุณคุยกับคนนี้อยู่แล้วอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหมายถึงว่าคอมมิชเมนต์ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนต้องใช้เวลาอย่างน้อยเป็นปีสองปีถึงจะมีในการเรื่องราวของการที่พัฒนาความสัมพันธ์แบบจริงจังมากๆแต่พอว่าถ้ามันผ่านในจุดที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบยาวนานไปได้แล้ว ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่ปุบปับเลย คือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคุยกันมาเป็นปีสองปี แต่พอเขาบอกเป็นแฟนกันนะ ภายใน สองสาม เดือนเขาขอคุณแต่งงานเลย มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเขารู้สึกมั่นใจก่อน ไพ่ของคนคนนี้เป็นคนที่ชอบลองใจนะ เป็นคนที่อยากลองใจว่าเฮ้ยเขาจะอยู่กับเราได้ไหม เอ่อ ถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้เราเป็นคนแบบนี้เขาจะอยู่ได้ไหมอะไรเงี้ย เป็นคนชอบสร้างความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ก่อน ก่อนที่จะพูดอะไรออกไป จริงๆเป็นคนที่ไม่ค่อยสัญญิงสัญญาอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่สัญญาอะไรแล้วเนี่ย เขาก็จะทำให้มันสำเร็จหรือพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะไพ่นะตอนนี้มันเป็นไพ่ของคนถ้าเป็นแฟนกัน คุณจะรู้สึกได้ว่าคุณรู้สึกอุ่นใจที่อยู่กับคนนี้ เพราะเขารู้สึกเหมือนเขาเป็นเพื่อนของเรา แต่ว่าเราแค่กังวลใจว่าบางทีเราสนิทกันมากจนเกินไปจนความสัมพันธ์มันจะไม่พัฒนาหรือเปล่า ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณจะมีความรู้สึกว่าไม่มีเขาเราก็น่าจะอยู่ได้นะ เพราะเขาพยายามทำให้คุณแข็งแกร่ง พยายามทำให้คุณแข็งแรงอ่ะ มันเหมือนจะดีนะกองเนี้ย แต่ว่ามันเหมือนกับว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียของตัวมันนะคะ เพราะว่า คุณอยู่กับคนที่ เขามีความรักในตัวคุณ เอ่อ แต่เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในรูปแบบที่มันเชื่องช้ามากๆ แล้วก็ถูกต้องมากๆ มั่นใจมากๆ อะไรประมาณนี้นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาดูหน่อยค่ะ ตัวเขาคิดยังไงกับคุณคะ ตัวเขาคิดยังไงกับคุณคะ อืม บางคนคบกับคนที่ ต่างชาติต่างภาษาอายุห่างกัน ความคิดก็เลยค่อนข้างที่จะต่างกันนะคะ จะเป็นชาวราศีกุมหรืออะไรก็ตามนะคะ ไพ่มีหกดาบ บางคนเขาเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมา หรืออาจจะหมายถึงตัวคุณที่เคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมา ความคิดของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เขาอย่างที่ตุ๊กบอกคนคนนี้ เขาเป็นคนที่จริงๆตุ๊กคิดว่าเขาอะไม่อยากทำอะไรแบบเร่งรีบ เพราะเขารู้สึกไม่มั่นใจ แล้วก็ไม่อยากเสียเวลา เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนที่ อยากลองผิดลองถูกไปก่อน แล้วก็เป็นคนที่ชอบลองใจนะคะ บางอย่างแล้วอ่ะมันมีกำแพงในเรื่องของทัศนคติ หรือมีกำแพงในเรื่องของอายุความต่างศาสนาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ย เขาเลยมองว่ามันจะต้องจูนให้เข้ากันมากที่สุด เขาพยายามที่จะปรับจูนอะไรบางอย่างกับตัวคุณนะ จริงๆตุ๊กคิดว่าเขามองคุณเป็นคนที่ เขาชอบคนหนึ่งแหละ คือถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนมาเลี้ยงกันหลายๆคนเนี่ย เขามองว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่เด่นที่สุดนะคะ เขาอยากจะเข้าหา เขาอยากจะดูแลคุณให้ดีที่สุด แต่ว่าเขายังแค่ยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวของคุณ ว่าคุณเองอ่ะชอบเขาจริงหรือเปล่า หรือคุณเองอ่ะ เอ่อ อยู่กับเขาเพราะอะไรนะ ตอนนี้คุยกับเขาเพราะอะไรอย่างเงี้ย เขายังรู้สึกอะไรแบบนั้นอยู่ คือยังไม่ ตุ๊กคิดว่ามันเป็นไพ่ของคนที่ยังไม่มั่นใจในตัวคุณน่ะ ไม่ใช่มั่น ไม่มั่นใจในตัวเองนะ มันยังมีเรื่องราวของการที่ยังจะต้องแบบมีอะไรหลายอย่างที่ยังต้องเรียนรู้อะค่ะ ซึ่งกันและกัน เขาอยากเรียนรู้อะไรในตัวคุณ เขาอยากรู้เรื่องคุณอีกเยอะแยะ เขามองว่าเขายังไม่ได้รู้เรื่องคุณอะไรเลย ที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่สิ่งพื้นฐานอาจจะรู้แล้ว แต่ว่าความลับหรือความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยของเราอ่ะมันมันยังไม่เยอะขนาดนั้นน่ะ เขายังมีความรู้สึกว่าคุณยังมีความลับอะไรบางอย่างอยู่ หรือคุณยังไม่ได้เผยตัวตนหรือธาตุแท้ของคุณออกมา เขาก็เลยยังไม่สามารถที่จะตัดสินว่าได้ว่าเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนกับคุณ หรือถ้าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะเขาก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจว่าเขาจะไปต่อกับคุณในรูปแบบไหนนะคะ ประมาณนี้ อย่างนั้นขอดูความสัมพันธ์หน่อย มีชาวราศีตุลนะคะ หรือใครก็ได้ ไพ่เป็น The Tower ค่ะ อืม มีชาวต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะสูงออกมาในไพ่นะคะ มันหมายถึงตัวเลือกหรือทางเลือกในการตัดสินใจนะคะเอ่อจากไพ่ที่มองออกมาเนี่ย ตุ๊กคิดว่าไพ่เหมือนกำลังจะบอกว่า ความรักครั้งนี้มันอาจจะต้องใช้เวลาจริงๆ คือใช้เวลาเลยแหละ ใช้เวลา ยาวนานสักพักเลย แต่ว่าถ้าเกิดใช้เวลาได้ยาวนานมันจะเป็นความรักที่มันบ่มเพาะแล้วมันดีมากๆนะคะ ไพ่ตอนนี้เหมือนเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ที่ให้คุณอาจจะให้คุณเป็นคนตัดสินใจมากกว่าว่าคุณจะเอายังไงดี คุณจะรอได้ไหม หรือคุณคิดว่ามันเสียเวลาชีวิตของคุณ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาเสียเวลากับใครบางคนที่เอาตัวเองเป็นหลัก เราอยากจะให้ใครสักคนที่เป็นคนที่เดินมาหากันตรงกลางพร้อมๆกันเนี่ย แต่เขาถ้าทำไม่ได้ เอ่อ เราไปหาคนใหม่ดีกว่าไหม อะไรแบบนี้ก็ได้ เพราะความสัมพันธ์มันมีแนวโน้มในทิศทางที่ว่าคุณมีความรู้สึกว่า ถ้ามันช้าเกินไป คุณกลัวที่จะเสียเวลาชีวิต หรือกลัวที่ในอนาคตถ้าเราคุยกันไปนานๆ แล้วเราไม่ใช่ เขารู้สึกว่าเราไม่ใช่ สุดท้ายเขาก็มาเทเราอยู่ดี เขาก็ไปหาคนใหม่ แล้วเราล่ะ ความรู้สึกที่เรามีให้เขาอ่ะ มัน มันเยอะมากกว่าที่เขาให้เราเนี่ย มันจะเสียเวลาหรือเปล่านะคะ ไพ่มีชาวราศีเมษนะคะ มีเดอะ เอ่อ มี The Magician ขึ้นมา แล้วก็มีเจ็ดไม้เท้า คือตุ๊กมีความรู้สึกว่าบางอย่างแล้วในความสัมพันธ์น่ะ ต่อให้เขาบอกว่าเขาอยากจะพัฒนาไปในแบบช้าๆ แต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ตัวเขาอยากรู้จากคุณ แต่ว่าเขากลับเป็นคนที่ไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเขาเองอะว่าเขาต้องการอะไร สมมุติเขาแบบว่าคบกับคุณอยู่อย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบรู้ความลับของคุณหมดทุกอย่าง แต่ถึงเวลาที่คุณอยากจะรู้ความลับเขาบ้างอะ เขาก็ไม่บอกคุณอยู่ดีอะ ไพ่มันยังมี อะไรบางอย่างที่เขายังพูดไม่หมดหรือยังไม่ไว้ใจเราอะเหมือนเป็นคนที่ไม่ไว้ใจคนอื่นน่ะ ตุกคิดว่าอยู่คบกันไปอะ มันก็แอบเหนื่อยนะ มันมันตัวเราเนี่ยมันจะเหนื่อยเพราะว่าไพ่ของคุณเป็นไพ่ของคนที่ให้ใจแบบเกินร้อยทั้งหมด คือเราคบคนนี้เราคบคนเดียวเราทุ่มเทเราคุยคนเดียวเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ไพ่ของเขามันยังเป็นคนที่แบบว่า เออ ก็รู้นะว่าเธอคุยคนเดียว เธอคบเราคนเดียวหรืออะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ยังรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเราอยู่ดีอะเออ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอะคนที่สร้างกำแพงนี้ขึ้นมาก็คือตัวเขานะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ตุกคิดว่าน่าจะเป็นคุณที่ต้องตัดสินใจว่าอะไรดีที่สุดกับคุณมากกว่า ไม่ใช่ให้เขามาตัดสินใจนะคะว่าความสัมพันธ์เราจะเป็นยังไงต่อ อันนี้ก็คือทั้งหมดนะคะของไพ่สีกองค่ะที่ที่เปิดขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่านะคะ อาจจะพูดบางอย่างอาจจะพูดตะกุกตะกักไปก็ต้องขออภัยด้วย ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ